สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวิวอีกแล้วนะคะ กับรายการบ้านละครซีรีส์ที่จะมาเมาส์มอย ตีแสกหน้าสปอยกันแบบถึงพริกถึงขิง แต่รับรองว่าวิวไม่ด่าใครแรงจนน่าเกลียดแน่นอนค่ะ วันนี้วิวมีเรื่องที่เห็นแค่ตัวอย่างก็กรี๊ดแล้วค่ะ ไม่ใช่กรี๊ดเพราะความหล่อของพระเอกนะคะ แต่กรี๊ดในไอเดียที่มันแตกต่างค่ะ กับเรื่องปากกัดตีนถีบค่ะ ชื่อก็คือบอกเลยว่าไม่ธรรมดา แค่ฟังชื่อก็รู้สึกถึงความพร้อมรบแบบสุดๆ เรื่องราวของเขาเนี่ยเป็นอดีตยอดมวยไทยฝีมือดี ที่ชื่อว่าสิงห์ได้พี่หมากปริญมาเล่นบทนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าได้หมากมาเตะต่อยโชว์แม่ไม้มวยไทยนี่น่าดูจริงๆ ส่วนนางเอกก็คือรินแฟนสาวของสิงห์ที่รับบทโดยคุณณิชา และคุณรินของเราดันไปติดอยู่ในโรงพยาบาลที่เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้นับร้อย หน้าที่ของสิงห์ก็คือต้องใช้ทักษะเตะต่อยด้วยมือเปล่าของตัวเอง เข้าไปช่วยรินนั่นเองค่ะ ฟังแล้วเป็นไงคะ ปกติเราเห็นแต่พวกอาวุธปืนเครื่องจุนแรง ยิงหัวซอมบี้กันใช่ไหมคะ แต่เรื่องนี้ค่ะ เขาเล่นใช้หมัดเท้าเข่าศอกแม่ไม้มวยไทยสู้กับซอมบี้ค่ะคุณผู้ชม โห ไอเดียโคตรบรรเจิด แกคิดภาพก็มันแล้ว แบบว่าซอมบี้มาเป็นร้อย พี่สิงห์แกจะเอามือเปล่าไปปะทะจริงเหรอคะ ไม่ต้องมีมีด มีปืนหรืออาวุธหนักๆเลยเหรอ คืออันนี้วิวไม่ได้กวนนะคะ แต่วิวแค่สงสัยในความห้าวหาญระดับสุดยอดนี้ค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นอะไรที่สดใหม่มาก และน่าดูจริงๆค่ะ ใครอยากพิสูจน์ความเดือดแบบไทยๆ แบบที่มือเปล่าสู้กับซอมบี้เป็นร้อยได้นี่เตรียมตัวเลยนะคะ ดูได้แล้ววันนี้ที่ Netflix เวลาบ่าย2โมงตรง เอาเป็นว่าใครที่เบื่อแนวบู๊ระห่ำแบบฝรั่ง มาลองดูความระห่ำแบบไทยๆ ที่ใช้ skill มวยไทยอัดซอมบี้กันบ้างก็ไม่เสียหายนะคะ อาจจะเซอร์ไพรส์กว่าที่คิดก็ได้ค่ะ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ถ้าคุณเป็นสิงห์จริง ๆ คุณจะกล้าเอาแค่หมัดเท้าเข่าศอกไปลุยกับซอมบี้นับร้อยในโรงพยาบาลไหมคะ สำหรับวันนี้วิวกับบ้านละครซีรีส์ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกับวิวใหม่ในตอนหน้า รับรองว่ามีเรื่องแซ่บๆมาเมาอีกเพียบ บ๊ายบายค่ะ